สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเขอาสูงสองวัยนันานะตอนนี้ก็ลัดป่าลัดดงมามาต่ตอไก่แ้วก็มันยิงนกอยู่ก็งมาให้เลยทุกคนนะนี่เขาหล่อตามชายห่วยมาก็งมาให้อยู่ลุมบ่แต่นี่เข้าไก่มาเลยทุกคน ไก่มาต่อพัน ผู้กไก่เฮาาจนะนนูู้นะเดี๋ยวเฮาาสียงเกือบไปนี่ไก่เฮาป้ายูบอันนี้เอาไว้ให้มันคันนะบางทีมีไก่ยังมาทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นผูกไปเถอะ เป็นไปพูทีทึงนะทีทึงมันจะเป็นกรมให้ นี่ก็ไก่เขาตัวหนึ่งก็บไดใทุกคนผาดก้าววันิงใชื้ฮวนโบธุไปละล่ะนะไก่ผู้เดีวยวจังได้ก็ลงกอนทุกคนลงจากต้นไม้ก่อนแล้วก็เ๋วยวสิได้ไปห้าหลอต่อไก,อก่ไก่มันเขาอยู่ได้ไก่เฮามันคันไก่ผู้นะเขามาแต่ว่าเฮายิ่งโบธุเกง่งถือว่าผาดไป เดินทางเขาก่อนเอาหล่อมานี่ก็ต่อสองสามคนโบเข้าทุกคนบดบดมันเขาปัดยิงไรนี่ก็เดินทาง มาฮอดบอดนะทุกคนทีมงานเท่ากับกับมาขบนะกินทามาได้ยิ้ได้วยยิ้มมือตาละกินทาละลงป่าก็ได้ดิปุ่นสัตว์กินผงเอาแล้วว้าตามตุยอย่างนี้มุนไปเรื่อยๆเลยตามตุยไปเลยอ่าดูนี่มันอะไขึ้นเทิงนะอ่าสัตว์ขึ้นเทิงเลยเอาแล้วว้าได้นกสองตัวเลาะเกี่ยวลงมาเฮ้ยเด้นกสองตัวนกข้อบ่เอ้ย อฉันบอกได้ยินเันยำลังปึ่งเลยที่แรกว่าจะไปได้เผื่อเลยมือตลกนะต่อก็ยินจะม้อยินเรามเนะมาได้ไปได้ใช่ไหใกล้ๆเนี่ยไปหอบตีบม่เอาเี่มากินเขาวน้ำกันทุกคนยุเข่าเลย๋ยวกินรขาเด็กมันบสียงมันแทนข้อได้นหะอันนี้ไดไ้ โอ่ะเดี๋ยวสังไคกะกินข้าวก่อนทุกคนโอ้วมันนี้ถือว่าคมานันฟันแเนฟฟันเนฟมัน,น,มนโอ้วอ <c oughs> อกอท,ทีมีเพิ่มมา ان ก็ไม่ได้กินอะไรมออ,อ,มอันโก๊กให้บางทีข้าไปอยู่นะมีคนจอบยิ่งยูอืมข้านั้นไหมเป็นมาอ่วไหนฮันไอ่ะ ออกงัน่เดี๋ยวกินข่ากันทุกคนอใช่ไม่ให้แน่เดียวือดบบุกไปเข่าไลยนกมากินด้วยนกบุกไปเขากินอันนี้หลังจากที่ผักพรแล้วกะ็นี่ก็จะคำเลยทุกคนนะเดี๋ยวไปหาหลาะใส่กระแตบแล้วกะ็เดี๋ยวหลาะขึ้นนั้นไปเถงพวกมันสิเป็นโอ้เสียงไก่มันสิเป็นอัน,น,น,นตูบงวัวตูมยังอยู่เถงพวกนะเดี๋ยวเาสิเลาะแล้วก็สิได้การ กลับลงมาได้ทุกคนนะนะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมไปไปนํากันนะนี่ก็ห้าเลาะใส่กระแตบทุกคนใส่อยู่หัน่นแล้วก็ใส่อยู่นี่นะกระแตบนี่ก็เอามันตุนได้คือเก่าทุกคนบู๊อ่ะสิสีมันคือหลอบที่แล้วหรือบ่บุหรีจักโตอ่ะนี่เราใส่นี้นะมันเป็นควายนู่ได้ทุกคนนะ 嗯，关了。 ขึ้นมาหอนนี้เจอเจอตู้สาบ้านนะที่เป็นมาปุกไหวันมาหาเหลี้ยงว่าเลี้ยงค่ายได้ทุกคนเป็นกันมาผักอยู่นี่นะแต่เบึงือสิบอคือสบะบมีคนนะแต่ว่าติบคงติบเขายังก็ยัง,ยง,ยงขบอยู่ได้ โอ้คือ <curves> ส <hh> oh, <guess. S 2> ิปุึงคือสิโบมีคนอยู่ในไลายวันได้แล้ว โอ้พันใส่ใบใหม่ได้มงค่ะนี่เป็นใบเย็นแถวปลาแถวนี่แหละทุกคนใบเย็นใบหูก,กว่าง นี่ก็ข้าลอขึ้นมากับพอดีขึ้นมาวันนี้แล้วก็ได้แวะขับไปเบิ่งก่อนเอา้านี่ก็นั่งทาให้มันมอดก่อนทุกคนเดี๋ยวจะหน่อยอยังสิเดินทางกลับนะเดี๋ยวนั่งอยู่ด้านนี่แหละพอดีบางด้านนี่เ้าวโอกันไปเถ่อนคนน่ะโอ้กระแทกกระแทก เห็นบ่ะเก่งเตะมันอยู่แถวทับแถวอันนี้มันอยู่แถวเล็บไป้ินอ,อันอนี่ครับมาพักอยู่นี่นะเดี๋ยวจะนอยให้มันมดืดเลยเห้เรากลกานเมื่อเลยทุกคนตอนนี้ก็ดังไฟฟิงอยู่นี่กันนกน้นอย nôn nôn dài nôn, nôn theo này, à, long bưng phim mưa đua. ô, để mà nôn oh, này đã. nôn này đây <laughs> มันนอนในนี่เลยนอนในกกใหม่นี่เลยยังมาบบเห็นทางเน,นอะได้คันดีแทะหยับเิ็บจ่องเส็นได้โอ้ไหนไ,หนได้ไปเลาะเมื่อคืนเน่ยฮะไปเยอะเอ๊ hey. บึงล่มเด้อู้ยิงต่เสียงล่มไปกันกะเด็กกระดอเลยัดมัน้คนขวัขับกันยังนอนยอ,นอยู่เอา้าสบายดีตอนเสาร์อีกเถี่ยนหนึ่งทุกคนนะนี่ก็เดีดยวสิได้ตื่นเสาร์มากกับไปห้าเลาะยา่ำกระตุ้งกระแตบเ้าพูดอหไรทุกคนเมื่อนี้จกักแนวไร เบิ่งลมแห้งขนาดโดนียมดขึ้นมดขึ้นนะเบิง่งจะคือจะคือพ่นสิตกนะ เลาะมานี่เจอบอลชาวบ้านมากลางเต็นกลางยังหรือว่ามาผักอาสายทุกคนนี่แหละมาอยู่หาก,กินนี่เขามาบ่งกรมง่ายอีกพวกนี่บู๊บวะเป็นหรือบป่ปกตินี่ทางกุ๊กนี่เป็นนกหล่ไล่ทุกคนกลมง่ายใหญ่ ส่วนลุมนี่มันจะเป็นหองหองใหญ่เลยเป็นทรายหวยอ๋อถูกลุมก็ยังมันแห้ง Chắc tuần nữa như Sư thả hết pen Chắc cả đại diện hươn... lăng chắc Sở phẩm tuần này <laughs> nè เดี๋ย้หันห, <อ S 1> หล่อหันหล่ตามสายหวยวหขึ้นเลยนะพอนนะมาดูมือขึ้นเลยด้วมือขึ้นแล้วมือเสานี่เลยทุกคนใหม่ๆเลยนะ หอยนี่นะสิเป็นนั่สิเป็นเห็นทุกคนมนะันลงมากินหนำอันี่นะหนำกระไซไซป่อนกกระดูกทุกคนนกกระดูกอกหล,ล่นเลยตัวหนึ่งนะ Để cho nó tạo nhiên đi chọc cổ. đi con Cô, tối cái nguồn nóng Tô nóng gần nóng gần nóng gần nè. gần nóng gần hả? gần nóng gần nóng gần nóng มาหอดบอดเลยทุกคนพัดโชว์จังได้จังได้ <c oughs> คือเสียงดังโป่งปางได้ก็ฮอด<ะ>ตัวนึงได้ก็ฮอกโอ้พัดโชลยได้เลยโอ้ยไปตามทางจะไปนะตามทางโกโกบกนะ บ่แลยพอโค้งสัดผู้พรอย่างมากผู้รัดรวยมากผู้คุยบัตรจได้มาได้เนี่ยนี่นักงให้นี่ยกูเอาอยู่โกงให้อ่อพี่เออมันยางไปใส่โกงให้แล้วก็ลบมาแล้วก็แล้วบัตรในการไปย้ำอนาตตทุกคนย้ำกระแตพเัาใส่ตั้งแต่ว่าดเนี่นะจักสิถือบ่ถือ แต่ว่าเบิ่งส่งเลยก็สิหนัก <laughs> โอ้โหว่ามาคุนยาเม,มืดเลยบ่หนะเดี๋ยวเราตามไปกัน โว้ยหอนบัวถึกกันนี่เอากระแตบกยามกับบัวถึจกจัดดางทุกคนมันคือเก่าซำชิกินอันซำกินนี่ได้ก็แน่นจะเอาไปขายกระแตบคูบ่<ะ>คบ,บ่ะฮะคู่อยู่บ่บ่คู่ด้ยังอีกสีแาง เดี๋ยวจะนัง่งยังไปเบิงโตอันเล่าใส่นั่นแหละเนนะเา,าเห็ดอะไรกิน,นปิงกินอืมกลับมากอะ่ะมาหาเห็ดยูเดกินนี่แหละปิงนกปิงกระฮอกมาเนี่ยยังชุดท้ายได้กินแนวแฉกหรือไ,ไ,ไ,ได้กินหลายเดือนละ กระหอกนี่บุริกินแต่หึ่งเลยเนาะกระหอกนี่กระหอกกับนอกนี่จิงกันขน้นได้นี่ครับจริงใส่ มักกระเด็กเกีอยกรบเด็กเปรี้ยใจละที่แรกมายังลาบนี่เป็นจใจดูเบิ่งผัดชิมันมันว้า,วาปีง่ะีงเนีละวะ khắp lý phó chút Đó, oh. lần lòi lần lòi bồi nón mày đấy nè mày Nó đâm đâm này, chẳng nếu Nó ฝอยนี้ก็ไล,ล่ๆนี่ถอดนะคักได้ ครับเรียบร้อยเรียบร้อย กินข้าวน้ำกันทุกคนเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จไดเดินทางกลับแบบนี้เจอกับแซบเพื่อนยิงชื่อเงยบดลนี่แล้วก็บอกยินนะโมหากินเลยวะ